สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะว่า คนคนนี้นะเขาจริงใจกับเรานะคะ แต่ทำไมเขาถึงมีอาการกักกักไม่แสดงออก ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าในใจเขานะเราก็รู้ดีนะคะว่าเขา จริงใจกับเรา มีใจให้เรา เพราะอะไรคะให้ไพ่ช่วยบอกที เขายังรักตัวเองอยู่ เขาแบบมีอิสระในการใช้ชีวิต เขายังรักตัวเองอยู่ หวงตัวเองมาก ทั้งรักทั้งหวงตัวเองเลยค่ะคนนี้ แต่ก็รักคุณมากอีกเช่นกัน ก็มีทางเลือกอยู่นะคะ เขามีทางเลือกอยู่ แต่คุณก็คือผู้หญิงในฝันของเขา ทางเลือกเขาก็มีนะคะ แต่คุณเป็นผู้หญิงในฝันของเขา เหมือนเขาอยากทำงานต่อในความสัมพันธ์อยู่นะคะ เขาอยากทำต่อในความสัมพันธ์ เขาเคยผิดหวังกับความรักมาจนไม่อยากสนใจอะไร แต่เขามาเจอคุณ เขามีใจให้คุณ เขาตกหลุมรักคุณ เขาอยากพาคุณไปออกเดทด้วยนะคะนี่ แต่ก็ยังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ แล้วเขาลังเลอะไรคะ ถามหน่อยค่ะ ขอถามไพ่หน่อยค่ะว่าเขาลังเลอะไรคะ ทำไมต้องลังเล แค่ผิดหวังจากความรักมาแล้วมีเรื่องอื่นไหมคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับค่ะ ยังลังเล กินไม่ได้นอนไม่หลับ เขาคิดแต่เรื่องของคุณ เขาวางอนาคตร่วมกันกับคุณแล้วนะคะนี่ มองการไกลแล้ว เขาเชื่อมั่นด้วยว่าคุณเป็นคู่ของเขา เพียงแค่เขายังเรื่องเก่าๆทำให้เขาต้องคิดหนักค่ะ ความรักเก่าพังทลายแบบยับเยิน ก็เลยคิดหนัก กลัวคุณจะไม่รักเขา กลัวคุณมีทางเลือก เขาอยากมอบความสุขให้กับคุณ อยากให้คุณมีความสุข เขาจะทำให้รักครั้งนี้ปลอดภัย เป็นรักที่ปลอดภัยที่จะรัก เขาเพิ่ง move on มานะคะ ต้องเข้าใจเขา เขาเพิ่ง move on มาเขาเลยลังเล เขากลัวคุณไม่เลือกเขาค่ะ เขากลัวว่ามีคนแข่งขันเยอะ กลัวคุณไม่เลือกเขา แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้เขานะ จะทำให้เขา